สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปี๊ยก ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่นานะฮะ อยู่ทุ่งนา มาฮอดเฮือนตั้งแต่บ่าย 3 โมงครับ ออกมาเฮ็ดบั้งไฟเล่นอยู่นาครับผม
พันตัวไหน หักบ่ มานี่บ่
ติดแล้วบ่ ติดแล้วบ่ฟ้า ฮะ
ใช่บ่
เออ นั่นล่ะ พันไปเลย พันให้มันฮอดแถวพี้ พันลงมา
หาตัวใหญ่ๆ อยู่
แผนกซิดเบ็ดก็มีครับ
หาตัวใหญ่กัน
เอาคือไปค้างไว้จั่งซั้น
หาตัวใหญ่อยู่เนาะ แต่ลงไปมันถืกตัวน้อยเว้ย
ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าครับ แต่ว่าแดดว่าแม่นเที่ยงเอาโลด
ฮ้อนเกิน
แดดฮ้อนแฮงอีหลี ฝนก็บ่ตกครับผม จังหวัดป่าติ้วบ่มีฝนนะครับ
แต่น้ำ
ข้าวก็มีแต่หญ้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง
ยังไงอยาก
สิได้รับประทานข้าวบ่ปีนี้ หญ้าเต็มไฮ่นาเลยครับ ตัดบ่ได้ครับ บ่มีน้ำ น้ำบ่ล้นสา
เดี๋ยวแป๊บนึงไง เอาลงมันก็กินโลดละ แต่อยากได้ตัวใหญ่
อีก 1 ชั่วโมงก็บ่น่าสิกินนะครับ เพราะว่าคนบ่หมาน มาเบิ่งแผนกเฮ็ดบั้งไฟครับ โอ้ย เอาละ เอาละ
โอ้ย พอแล้ว
โอ้ คือดึงแน่นๆ แน่อาจารย์
บ่งามวะ
บ่เกี่ยวกับความงามดอก เฮาเฮ็ดลองมือซื่อๆ ว่ามันขึ้นบ่
กันไงเท่
โอ้ ต่อใส่เลยบ่
กันไงเท่
ฮะ กรรไกรอยู่พี้
สีกรถบ่ มันสีกบ่สมมุติ
มันสีกบ่ได้ มันเหนียวเด้ตัวนี้ เอิ้นว่าอิหยังฮะ แล็กซีนเด้เนาะ ถอดตะปูเลยแม่นบ่
ถอดแล้ว
ใส่สนวนนี่ฟ้า
อีกอะ
แถวนั้นล่ะ แถวใดบัด โอ้ย พี่ๆ เอาตัด ตัด
เอายาวบ่ มานี่ละ
เออ นั่นล่ะ มันต้องเอาอันนี้พัน
เอาอันกันไฟบ่
บ่ได้พันทางนี้เด้ พันทางยาวนี่แหม บ่ อันแข้งสนวนมาทางนี้
จั่งซี้
เออ นี่ จับไว้เบิ่ง สิจับไว้ให้ เออ พันมัน
จับ เอาลง เอาลงทับเลย
เออ พันบ่ให้มันรั่วไหม้ก้นก่อน เดี๋ยวมันสิสู่คาฐาน ขึ้นบ่น้อเนาะ เป็นมื้อที่ลุงเพิ่นตำไว้นะครับผม มาฮอดบ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดก็มานาก็มาจัดเลยครับ
เอาทางไหนทางไหนขอทางไหนวะ
โอ้โหพันแม่งอืดเลือดอาลาด
เออนี่ละ
ม้วนดีๆก็หันเนี่ยให้มันน้อยๆก็หันเนี่ยมันใหญ่โพด
ขับร่างมือเอา ใจเย็น
ตายแล้วแผนกตกปลาไหม
มันไหนอยู่
ใส่ใส่
แล่นแล้วครับแล่นแล้ว
ใส่
อุ้ยตัวแม่งนี่เปียก
ใส่
มันอมอยู่
ใส่ใส่
เฮียน เฮียน
เอ้ยโอ้ย
ว่าผ่านอีกแล้ว
โอ้ยบ่แม่นดอก
เบ็ดบ่ดีโอ้
บ่แม่นดอก
เอาไหมครับเอาไหมเบ็ดบ่ผ่านเบ็ดบ่ผ่านครับ
ฟ้าดึงลมตัวนี้โอ้ย
เบ็ดบ่ผ่านครับ
เข้ามาบ่เบียกให้ดอก
พอใส่มาถือกล่องก่อนนะเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันจุดเลิกซ้ำเลยบ่อยากจุดเลิกเพราะว่าลุงจาเราบอกว่า ผู้ใดมาเฮ็ดดอกมันแตก
ขี้เกียจมันเลยแตก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สต็อปก่อนแน่นอนเลย
บ่ต้องสต็อปดอกสดๆนี่จุดซ้ำนี่พอ มา มีฐานบ่นี่มา
มี
ห่วยคือเป็นจังซี่ล่ะ
บางนี่บ่แตกได้หลาย
จุด ลองเบิ่งมือซะก่อนมันเป็นจังได มันขึ้นได้หรือมันบ่ได้มันแห้งมันค่อยส่ำใด มา คือล่มแท้ล่ะ
จุดได้บ่มาจุดได้พี่
ทีมงานยังครับทีมงานยัง
แหลมทองการแพทย์
น้องโชว์คุณคือไม่เร็วแท้
อยากจะว่า
ถ่ายดีๆเลยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วครับ
โอ้ย
ปาดโอ้
คือ
แบบนี้ละสุดยอดครับ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
โอ้โห
ป้าขนาดอัดบ่ดีนี่
เออขนาดรอแค่แป๊บเดียวนึง
แต่มือแห้งอีหลีว่ะ
อุ้ย
สุดยอดครับ
บอแต่นี่
แนวอ้อยเทเนียน
หูแล้วมือตัวนี้แต่ว่า
มึงไปสีเหลืองมาฝากมั้งว่าคืออะไรวะ ฝากว่าคือของซีเบียนเนาะ
กูบ่มีขี้ไก่เดือน กูใช้ตั้งหัวมัน
บ่
มาครับรอบนี้ เราบ่ได้มาตบหัวผมเลยครับ
อุ้ยสุดยอด
ขึ้นสูง
ซิ่งหมูเลยมืออื่นเฮา
ไอ้มือเด้อเจอกัน
ขึ้นเที่ยงพร้อมได้เป็นใจเง่าพร้อม
นี่ละ อันเฮ็ดเล่นๆมันมักสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
เอาชุบๆอันไหนให้กูเนี่ย
เป็นไดบ่มีโกงบอกแล้วว่าเจาะรูเลิกๆจูดต่ำๆจูดต่ำเด้ต้องหันฟ้า
ที่ดี ขนาดต่ำบ่นั่น
จูดต่ำส่ำนี้พอ
ขนาดโอ้กันย้อนดอกละแตกแม่งกูว่าจุดจำไป มาครับ
มือแห้ง
มาเอาป่าจัก
เอ้ย
หาโตกับพ่อนะ
โฆษณาโพด
ว่ากันที่เอาก็เอาได้อยู่ที่อยากเอาตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมเล่นกันครับ
สิได้กินแลงบ่เอา
โอ้กันดึงลงไปมันกิน
ดึงท้ายลงอีกก็เนี้ย
บ่แต่เล่นตัวนี้ครับเล่นตัวนี้ เอาไปทันดึงเอาโดดมา
เออ
ลงมันก็ได้โดดเนาะกูก็ไม่เหลือก็ลงมันเลย เป็นบอก ตัวไหนบ่เอา
โอ้ย
ตัวน้อยปล่อยมันใหญ่เอาตัวใหญ่ไปกิน
แล้วครับแล้ว
เอา ดึง
แล้ว
ดึงได้บ่อุ้ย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  นี่ เป็นไดล่ะ
ปลาธรรมชาติครับ ธรรมชาติกับเหี้ย เอาหน่อยปลดเลย
บ่ใหญ่ปานใดวะฟ้า
บ่ปล่อยปล่อยปล่อย
ได้จักโตล่ะ
4 3
มันใหญ่ว่าแต่ไข่ว่ะ บ่ได้ครับใส่บ่ผ่านนะครับ
ถ้าบ่เป็นตาเอาก็บ่เอาเด้อถ้าเป็นตาเอาก็จั่งเอา ปลาไข่บ่
ไข่ เรียกมันนี่อยู่บ่
ฮะ
มันตัวใหญ่อยู่เรื่องไหน โอ้ย
คนมา
ตุ๊ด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 
บ่แต่มันบ่เป็นหยังบ่
ฮะ
บ่เป็นหยังเนี่ย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกถ้ามันบ่ชัดบ่เจนอีหลีมันบ่เป็นหยัง
ก็คือชัดอยู่แล้ว
เอาละครับผมบรรยากาศอยู่หน้าตอนแลงๆนะครับ กลับมาบ้าน ก่อนที่จะกลับไปซ้อม ที่บ้านแพงนะครับ
มาจังมือ
2-3 มื้อนี่ละ
เอาคือได้มาไหม
วันที่12ก็กลับแล้วมา ขับเอารถ
โอ้รถขาวน่ะบ่
แม่น ขับบ่ทันเป็นอยู่
ออกไหมบ่ ขับบ่ทันเป็น
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับ ถ้าผมได้ถ่ายอีก
มึงก็ไปกวนห้วยเก่าเฮ็ดหยัง